สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ พี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ 14 สิงหาคม 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ 13 กันเนาะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวเราค่อยดูแนวทางของวันที่ 14 นะคะสำหรับพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะคะพี่ๆจ๋าฝากรับชมคลิปแอดให้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับท่านที่ยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เนาะอย่าลืมกดนะ เพื่อแอดลงคลิปจะได้ไม่พลาดนะคะพี่ๆจ๋า มาดูผลกันก่อนเลยแล้วกันนะคะสำหรับของวันที่ 13 แอดให้เด่นไปที่ 3 กับ 8 ผลที่ออกในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจ 124 ล่าง 60 นะคะ อันนี้แอดหลุดไปเนาะ ในรอบพิเศษนะคะ 611 ล่าง 40 แอดหลุดไปเช่นกันนะคะ ในรอบปกตินะคะ 922 ล่าง 13 กันเบิ้ลไว้ที่ 22 มาจริงๆนะคะสำหรับในรอบปกติเนาะส่วน 13 นะคะ เด่นที่ 3 มาแอดให้ไปที่ 31 ไปเน้น 32 มา 31 นะคะ รอบนี้มาบนล่างเลย ในรอบ VIP 861 นะคะพี่ๆจ๋า861 ก็ไปเข้าเฉพาะตารางเนาะ8 มา 6 มา 1 มานะคะ ส่วนล่าง 01 แอดก็หลุดไปเนาะวันนี้ตัวที่แอดจับคู่ก็มาแค่ ในรอบนี้นะคะบนล่างเลยนะคะยังไงก็ตามต่อแล้วกันเนาะสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะหากมีตัวที่ชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราตามต่อของวันที่ 14 สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะพี่ๆจ๋านำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งเนาะแอดก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ มา ตามกันต่อเลยแล้วกันสำหรับตารางตัวเด่นกันก่อน อาทิตย์หน้าแอดก็งานเยอะกลับดึกไม่รู้จะได้ลงแนวทางให้หรือเปล่านะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวเอา ID Line ให้ เผื่อแบบหากันไม่เจอจะได้หากันเจอตาม ในกลุ่มนะคะ ID Line แอดเนาะสามารถเพิ่มเพื่อนแล้วก็ส่งสติกเกอร์มานะเดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มอีกทีนึง นะคะ รัฐบาลไทยแอดลงให้แล้วนะแต่วันที่ 4 นะคะพี่ๆจ๋าในกลุ่ม แอปสีฟ้าก็ลงสตอรี่ไปแล้วนะคะเดี๋ยวใกล้ถึงวันแอดย้ำอีกทีหนึ่ง นะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตารางตัวเด่นกันก่อนเลย ตารางตัวเด่นแอดให้ไปที่4นะ7 6 6หรือ9นะคะ2 5 1เด่นสุดในตารางนะคะแอดให้เด่นไปที่4แล้วก็7เด่นไปที่4แล้วก็7ระวัง7 4 4 7เขาจะมาประกบคู่กันนะพี่ๆจ๋า คำนวณออกมา 2-3 สูตรมาจับเป็นชุดนี้นะคะ มาเด่นที่4 4 2ตัวเดิมมาแล้วมาอีกได้นะคะ4 3 4 6 4 8เด่นที่7ให้ไปที่71 72 75 76นะคะสำหรับท่านไหนไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้จับในตารางได้เลยนะ3ตัวก็เช่นกันนะคะทีนี้ เดี๋ยวเรามาตามต่อกันที่ชุดกัน แอดให้ไปที่90นะคะ51 52 62สายเบิ้ลวันนี้66นะคะสำหรับท่านที่ไม่ชอบ66ก็99แล้วกันนะคะ สายเบิ้ลสายเบิ้ลแนวทางอาจจะหลายตัวหน่อยเนาะเพราะว่าเพิ่มเบิ้ลมานะคะอันนี้ก็เผื่อท่านที่ชื่นชอบนะตัวที่แอดเน้นอาจจะเน้นไปที่6คู่นะพี่ๆจ๋าสำหรับเด่นที่4นะคะแอดเน้นไปที่43นะคะ48เด่น7เด่น7เน้นไปที่75นะคะ76ส่วนชุดกันนะคะ90แล้วก็51นะคะแนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะพี่ๆจ๋าถ้าใครไม่ชอบ9ไม่ชอบ6ก็กลับหัวเอาเด้ออ่ะจดไว้แคปไว้นะคะสำหรับฮานอยสูตรมัดรวมนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะแอดอ่านทุกคอมเมนต์นะคะแต่ว่ายังไม่ได้ตอบเด้อพี่จ๋าทำงานไปด้วยเนาะงานเยอะอยู่นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ